สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังออกไปข้างนอกกันนะคะ วันนี้ก็จะไปที่ Gold Creek อีกแล้วนะคะ ไปสำรวจกันว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าหิมะตกมา2-3วันแล้ว แล้วคือว่าไปเห็นใน IG คือสวยมาก เราต้องไปดูกันเลยค่ะว่ามันจะมีอยู่ไหมเนาะ ตอนแรกจะไป Gold Creek ไป Lower Falls แต่คือว่าเขาปิดนะจ๊ะ เราก็เลยมาแวะที่ไหนก็ไม่รู้ กำลังเดินไปเรื่อยๆนะคะ สำรวจ ไม่รู้ว่าจะไปไหนกันเลย บรรยากาศ ตอนนี้เราก็ได้เดินมาตรงถนนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วก็หิมะตกด้วย ดูจากแว่นแล้ว เย็นมากเลย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันค่ะ ตอนนี้กำลังเดินไปรอบๆนะคะ กำลังหาที่ถ่ายรูปกันอยู่ คือว่าหิมะตกหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ดูข้างหลังนะคะ นิกกี้เดินไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าป่ากันนะคะ ตามนิกกี้ไปไม่รู้นิกกี้ไปไหน อุ้ย อุ๊บ ก็คือว่าจมไม่ไหว หิมะก็ตกหนักนะจ๊ะ ดูแบบหนักมาก เห็นนิกกี้ไหม เดินต่อไปเรื่อยๆ อุ๊บ นี่ก็เดินหาทำจริงๆ เดินก็ยากหาทำเลย ตอนนี้เราก็ได้พักนะคะ เอาบูทออกไปเพราะว่าเย็นไม่ไหว อันนี้คือใส่ถุงเท้า2ชั้น เย็นมาก ตอนนี้พักร้อนนะคะ <laughs> เพราะเย็นไม่ไหว ดู ตกเยอะมาก <laughs> มาดูเห็ดกันค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ ใกล้ๆแล้วกัน มันไม่ซูมอะ ไม่เห็นอะไรเลย หลังจากได้พักนะคะ แล้วก็เดินกลับรถกันดีกว่า ไม่ไหวแล้ว ตีนเย็นชาไปหมด ตอนนี้หิมะหยุดตกแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว ตกได้ แค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเอง ก็คือว่าส่วนมากก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบลงใน YouTube ส่วนมากจะลง Facebook งั้นก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ คือรูปลงเยอะแล้วก็มีวิดีโอด้วย แล้วก็มีวิดีโอของวันนี้ด้วยค่ะ ไปชมกันนะคะ ตอนนี้กำลังเดินกลับรถกันนะคะ ก็คือว่า iPhone ก็คือว่าเลี้ยวไม่ไหวนะจ๊ะ น่าคือแบบเลี้ยวมาก นี่ก็คือข้างหน้าคือที่จอดรถนะจ๊ะ ตรงนี้ก็คือที่จอดรถนะคะ วันนี้คือคนเยอะอยู่ เพราะว่า ตรง Lower Fall เขาไม่ได้เปิดนะจ๊ะ คนก็เลยรวมตัวกันมาอยู่ตรงนี้กันหมด หลังจากได้ถอดแจ็คเก็ตออกแล้วนะคะ เพราะว่าแจ็คเก็ตฟิล์มแบบเปื้อนขี้โคลนเต็มเลยตอนถ่ายรูป ขึ้นรถกันเลยค่ะ ก่อนกลับนิกกี้ก็อยากดูนะคะ ว่าแผนที่ตรงนี้มันมีที่ไหนน่าไปอีกไหม บอกว่าห้ามดูดบุหรี่กับ ดูดหวีด <laughs> เป็นอะไร ตอนนี้ก็ได้อยู่บนรถแล้วนะคะ ดูผมแบบไม่ไหวนะจ๊ะ คือว่าตอนนี้แดดออก ตอนแรกคือฟ้าครึ้ม
Look at the pimple.
อุ้ยฝนตก ตอนนี้เลยค่ะแดดออกนะจ๊ะ
Are open.
ตอนนี้ก็ได้แวะซื้อของนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือปิดด้วยตอนนี้ โอ้ยแดดดีจังเลยวันนี้ แล้วคือว่าเมื่อกี้ฝนตก ตอนนี้อยู่ในร้านนะคะ เข้ามาซื้อของไม่รู้ว่านิกกี้จะซื้ออะไร นี่ก็คือของในร้านนี้นะคะ ก็คือของต่างๆ เหมือนกับห้างปกตินั่นแหละ เป็นน้ำแอปเปิลนะจ๊ะ แบบใหญ่มาก เท่าไหร่ 16 17 ตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงรถแล้วนะคะ ก็คือว่าได้ของมานะจ๊ะ ไปทำกับข้าวกิน แล้วก็ได้ครัวซองมาเป็นชีสนิกกี้บอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวจะมาลอง คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ ยังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็คือว่าช่วงนี้ก็คืออาจจะไม่ค่อยได้แบบเป็นคลิปที่ยาวนาน เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะจ๊ะ ฝนตกหนาวด้วย บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันนะคะ